สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงในมื้อนี้ในหวยพ่อใหญ่เที่ยง งวดก่อนพ่อใหญ่เที่ยงเพิ่นก็เข้าเก้าสองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเข้าเก้าสองค่ะ สิได้เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งคลิปอันเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งอันเก่าเด้อค่ะเด้อ พ่อใหญ่เที่ยง เดี๋ยวให้เบิ่งอันเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ แหมเก้าสองตรงๆเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเนาะ อ่าคลิปเพิ่นก็บ่ได้โด่งดังอีหยังเนาะ คนตามหน่อยคลิปเพิ่นน่ะ แต่ว่าหวยเพิ่นเข้าถ้าเพิ่นเข้าเพิ่นเข้าตรงๆค่ะ เข้าตรงๆส่วนมากจะเข้าตัววงตัวจั่งซี้เนาะแต่ว่างวดนี้มาพลาดเป้าเข้าตัวรองก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเข้า บนล่างอยู่แล้วค่ะซื้อน่ะ งวดก่อนสามห้าก็ออกบนตรงๆเด้อค่ะตรงนี้เนาะสามห้าก็ออกตรงๆแล้วหลายๆงวดที่เจ๊แดงตามมาน่ะนะ บนก็ออกล่างล่างก็ออกบนได้ค่ะ ถ้าเราซื้อเราก็ซื้อบนล่างอยู่แล้ว บ่มีไผดอกสิซื้อบนซื้อล่างนอกจากเซียนเพิ่น เซียนเพิ่นนี่คันบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่าบ่ถูก จักเที่ยเลขเข้าทุกงวดหั้นบ่ถูกคือเซียนไชยานี่เลขเข้าทุกงวดแต่เอาบ่เป็น ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนแล้วก็ซื้อไม่กลับตัวด้วยเนาะค่ะพวกเซียนจะบ่กลับตัวจะบ่บนจะบ่ล่าง อืมอันนี้ถ้าเฮาถ้าชาวบ้านเฮาซื้อเฮาก็ต้องซื้อบนล่างแล้วก็กลับตัวนำอยู่แล้วค่ะเนาะ ยามเซียนเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็ได้หนักยามเสียเขาเจ้าก็เสียหนักมันจะบ่มีโอกาสคือเฮาเฮาซื้อซื้อดีก็ซื้อบนซื้อล่างเจ็ดสองเนาะงวดที่แล้วเนาะ เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ซื้อ บ่คิดว่าเลขสิมีเก้านะงวดที่แล้วนะทั้งที่ฝืนค่ะ เลขอันเลขวิ่งเงินล้านของดอลลาร์นั่นก็เก้ามาก็เบิ่งเพิ่นอยู่ ก็ยังบ่เชื่อยังยังไปฝืนอยู่ พ่อใหญ่เที่ยงก็ให้เก้าก็ยังไปฝืนไปมองเจ้าอื่นหลายนั่นนะท่านผู้ชมเนาะ เออให้หลายหลายเจ้าเฮาก็มั่นใจที่ที่เพิ่นเคยให้นั่นนะ ของเพิ่นเพิ่นบ่ถูกกันนะ มีแปดนะ ถ้าคิดว่ามีเก้าเจ๊แดงถือทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะงวดก่อนนี้นี่คือหวยพ่อใหญ่เที่ยงงวดที่แล้วเนาะเจ๊แดงก็ได้ลงให้ไปแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้นำกันค่ะท่านผู้ชม เนาะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่เนาะค่ะเนาะแล้วก็สั่งครีมสั่งสบู่สบู่ สั่งสามก้อนส่งฟรีเลยค่ะเดี๋ยวนี้สามก้อนส่งฟรีสามก้อนส่งฟรีนะคะ สามก้อนส่งฟรีนะ บ่คิดค่าส่งมีโปรโปรสบู่สามก้อนส่งฟรีค่ะเนาะ แต่ว่าตรงนี้เฮาก็ สั่งซื้อได้ค่ะ สั่งซื้อได้ night cream day cream หน้าท่านสิดีสิสวยขึ้นแน่นอน เจ๊แดงรับประกัน เจ๊แดงใช้มาได้ ปีกว่าแล้วค่ะ ปีสองสามเดือนแล้วเนาะ ตั้งแต่เดือนพฤธันวาเอ้ย ตุลาพฤศจิกา เจ๊แดงใช้มาแต่ตุลาพฤศจิกา ได้เดือนสองสามเดือน ปีสองสามเดือนเนาะค่ะ รับรองว่าท่านจะสวยสดใส เจ๊แดงใช้มาแล้วกล้าการันตีเนาะ อันนี้สบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ night cream day cream นะคะ ขายเป็นเซตเซตหนึ่งสนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด ได้ทั้งสองเบอร์เนาะค่ะท่านผู้ชม จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องไล่ก็จะขึ้นค่ะ เอาว่าเบิ่งหวยพ่อใหญ่เที่ยงนำกันงวดนี้สิมีตัวมักบ่เนาะค่ะ เจ๊แดงว่าเลขสวยแน่นอนค่ะท่านผู้ชมเนาะหวยสร้างยังบ่ได้เด้อค่ะ หวยช่างยังไม่ได้ หวยคุณกัลยาก็มาแล้ว เอาไปเป็นแนวทาง หวยแม่สารคาม ลงให้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะดูดูไว้เด้อค่ะเด้อแล้วก็หวยคุณกัลยาก็มาแล้ว ลงในคลิปถัดไปเนาะค่ะเนาะ อ่า แล้วก็หวย พ่อใหญ่เที่ยง แล้วก็หวยจานน้อย จานน้อยเพิ่นเข้ามาสองงวดแล้วยามบ่เอามาลงผันลงยามเจ๊แดงจะลงน่ะ มันจะเข้าบ่เนาะ เออ มันมันบ่เข้าสองงวดเจ๊แดงก็ปล่อยเลยนะทีนี้มาเข้าของเพิ่นมาเข้ามาสองงวดแล้วตรงๆค่ะงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ พอมางวดนี้จะเข้าบ่อีกคือกันนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าตามแล้วตามเลยไหม ท่านผู้ชมบ่ บ่สนใจบ่เบิ่งเจ๊แดงก็บ่อยากเอามาลงนั่นน่ะนะ ถ้าถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งกันทุกคลิปทุกคลิปกับ ของเซียนส่องดาวแจ้งไว้นะเพิ่นว่าบ่ลงคลิปนะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ลงคลิป เดี๋ยวเจ๊แดงก็สิขอเพิ่น สิขอเพิ่นมาบอกท่านผู้ชมได้บ่ เอ่อบ่ใช้เสียงก็ได้ ขอนำมาเว้าได้บ่เนาะค่ะเนาะ เซียนส่องดาวเนาะ เลขยามมัน เพิ่นก็ งวดแรกเข้า เข้าทั้งบนทั้งล่างนะเลขเพิ่นน่ะห้าแปดสองเนาะ ห้าแปดสองเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดต่อมาก็ มาเข้าหกสามล่าง งวดที่แล้วพลาด เพิ่นก็บ่เข้ามันเลยเบิดกำลังใจมาอาจสิว่าถ้าออกอากาศแล้วมันจะบ่เข้าประมาณนั้นล่ะ อันนี้เพิ่นเลยว่าขอยุติการออกอากาศ เดี๋ยวเจ๊แดงสิถามเพิ่นเจ๊แดงนำมาบอกท่านผู้ชมได้บ่เนาะ สำหรับเซียนส่องดาวเนาะค่ะ คนก็ท่าอยู่เด้เนาะ ท่าอยู่ แต่ว่าเพิ่น ลงแล้วมันจะบ่เข้าประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็เลยบ่อยากลงยามเราบ่ลงน่ะมันจะเข้านะ อืมนี่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็ลอกเลียนมาจากเพิ่นเขียน ได้ตัวนี้ค่ะพ่อใหญ่เที่ยง งวดหนึ่งเดือนสองหกห้าเนาะค่ะ ตัวเด่นคือศูนย์ เก้าสาม ฟันที่สาม สองเก้าสามห้าสามแปดสาม เพิ่นก็ให้เก้าสามมาตัววงกลมให้เนาะค่ะเก้าสามเนาะ สวยๆเลข แล้วก็ข้างล่างห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าค่ะ ข้างล่างเด่นห้านะคะ นี่เพิ่นให้มาเพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นดีกว่าเนาะ เบิ่งลายมือเพิ่นแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลย เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงในเด้อค่ะเด้อ ไลค์ไลค์ไลค์ซ้ายมือสุดค่ะกดติดตามด้านขวามือปุ่มสีแดงคำว่าติดตามแล้ว กดลงไปเลยค่ะ กดครั้งที่สองมันสิสั่นกระดิ่งกดครั้งที่สามปิดเลยเด้อค่ะอ่าอย่าไปกดถึงสามครั้งนะ กดสองครั้งพอกดที่หนึ่งกับกระดิ่งขึ้นมา กดเทื่อที่สองกับกระดิ่งสั่นกระดิ่งจะบ่พลาดในการติดตามเจ๊แดงทุกคลิปเลยค่ะ นะ กดสองครั้งนะคะ นี่ค่ะ ศูนย์เก้าสาม สองเก้าสาม เด่นสามห้าสามแปดสามเก้าสาม เด่นที่เก้าสามค่ะ หวังว่าคงสิถูกอีกเนาะค่ะงวดนี้เนาะ งวดที่ผ่านมา เพิ่นก็มาให้ วี ไอ พี เก้าเจ็ดโอ้ยเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นคิดว่าเจ็ดกับเก้าสิมาพลาดเป้าไปที่ห้าเนาะ นี่ค่ะมันก็ให้สองทั้งบนทั้งล่างเก้าสองเจ็ดสองเจ๊แดงเพิ่นเอาแปดฝืนเจ้าใดบ่ใครมีแปดยังไปฝืนอยู่ เนาะ เจ๊แดงไปจับหวยแม่สารคามน่ะ มันก็เลยพลาดเป้าไป เก้าเข้ามาก็ยังบ่จับอยู่ ให้เบิ่งแนวทาง ใจน้องวดที่ผ่านๆมา นี่ผ่านๆมาเด้อค่ะ งวดออกงวดนั้นก็บ่ถูกนะ งวด งวดนี้ถูกบ่หนึ่ง เดือนไหนน้อเพิ่น เดี๋ยวแปดสาม งวดใดน้อแปดสามเนาะ เบอร์ธนาคารเพิ่น ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าเจ๊
ค่ะ
อัน อันที่เพิ่นขายยาแก้ปวดขาแม่จ้า
ค่ะ เอานำเจ๊แดงก็ได้ค่ะ เจ๊แดงก็มี
โอ้
เจ๊แดงสั่งเพิ่นมี
บ่สั่งแหน่เท่าใดจ้า
แม่น ไอ้ ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งค่ะ
ที่ โอ้จ้าเอาปุกหนึ่งจ้า
ค่ะ บอกชื่อมาเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
บอกชื่อที่อยู่มาเนาะ
จ้า
ค่ะ ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วเนาะ สนใจไอ้แคลเซียม เพิ่นโทรมาเอาแคลเซียมแหม แคลเซียมนี่มันก็จะไอ้บำรุงกระดูกบำรุงร่างกายของเราปรับปรับกระดูกกระดูก ท่านที่มีลูกหลายลูกแฮ่งดูดแคลเซียมไปหลายเดะก็ตามความรู้ที่เจ๊แดงรู้มาเนาะ เรามีลูกน่ะ ลูกมันจะดูดแคลเซียมไปบำรุงกระดูกเด็กน้อยเนาะของเขา เราต้องเสริมถึงว่ากินนมหลายๆเพื่อมันจะมีแคลเซียมเนาะค่ะเนาะ ไปให้ญาติกินเพิ่นเป็นเกาต์เนาะ เพิ่นเข้าโรงบาลเป็นเกาต์เจ๊แดงว่าโอ๊ยยาเจ๊แดงดีกว่าโรงบาลบ่ต้องกิน โอ๊ยขอโทษโรงบาลนะ เจ๊แดงก็เลย เพิ่นก็เลยกินเบิดกระปุก หายปวดอันที่ไข้ๆบวมๆนั่นก็ยุบลง บัดนี้พระอยู่วัดนั่นเพิ่นว่าพระว่าพุทธเพิ่นมาบิณฑบาตไว้เอ้า ปู่คือบ่มาบิณฑบาตเจ๊แดงว่าเพิ่นเจ็บขาซั้นเจ๊แดงเลยไปวัด ไปวัดเพิ่นเลยว่าเพิ่นเจ็บขาย่างบ่ได้เออเพิ่นปวดเพิ่นว่าเจ๊แดงก็เลยไปให้กิน กินบ่ทันหลายมื้อก็เซาเดะค่ะสองสามมื้อเพิ่นก็เซาอือสำหรับผู้ปวดกระดูกเนาะค่ะสำหรับผู้ปวดกระดูกโดยเฉพาะถ้าปวดเส้นเนี่ยจะบ่หายนะค่ะเนาะต้องแน่ใจว่าที่ปวดกระดูกเท่านั้นเนาะค่ะแคลเซียมบำรุงกระดูกเนาะค่ะและแก้ปวดโรคเกาต์นี่ดีที่สุดเลยโรคเกาต์ปวดทรมานปวดเย็นจ้อยๆปวดบวมไข้นี่ ดีค่ะ รับรองว่าดีอีหลีเจ๊แดงเห็นผลสองคนแล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะอาจารย์น้อยโทรมาเดี๋ยวไปเอาหวยอาจารย์น้อยนำกันขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดนี้อาจารย์น้อยสองงวดแล้วถูกเนาะค่ะอ่ะไปละค่ะท่านผู้ชมบ๊ายบายโชคดีนะคะสั่งครีมกระทักมาค่ะสั่งสบู่กระทักมานะคะ